ครับผม สวัสดีครับ ผมเอนะครับมือกีตาร์วง iscream นะครับ แล้วก็ผมเล่น backup กับพี่เป้ไฮล็อก อีก 3 อัลบั้มนะครับ ถ้าเห็นใน Facebook ผมก็จะเห็นประวัติของผมแล้วนะครับ เรียนกีตาร์กับผมนั้นสิ่งที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนั้น อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเสมอ ผมเองก็เป็นเด็กสมัยก่อนผมเป็นคน ไม่มีเงินนะครับ ที่บ้านไม่ได้มีเงินนะครับ ก็ต้องเสียเงินไปเรียนดนตรี สรรหาที่เรียนดนตรีสารพัดเสียเงินไปมากมาย ซึ่งพอสุดท้ายเรามารู้ว่า มันใช้งานได้แค่บางส่วนเท่านั้น เรียนไป3 ปี เอามาใช้จริงๆ ได้แค่นี้เองครับ มันมีทางลัดและหัวใจในการแกะเพลงที่มากมากมากเข้าประสบการณ์มากๆเข้ามันสอนเรา ฉะนั้นผมจึงมาสอนในสิ่งที่ YouTube ไม่มี ในโรงเรียนดนตรีไม่มีครับ ถ้าได้ฟังเสียงกีตาร์ของผมจากในคลิป YouTube หรือในคลิป Facebook ก็ตาม ท่านคงพอทราบว่า เสียงกีตาร์ของผมนั้นมีความพิเศษ ทั้งเรื่อง การปรับ sound ใช้แอมป์ถูกๆ ก็ได้เสียงดีนะครับ เสียงดันสายที่เหนียวและหนา กว่าปกติ สำเนียงทางการเล่นนิ้วและ pick มีความเป็นพิเศษนะครับ ใหญ่หนาทแวง ใหญ่มากกว่าปกติ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมีนักเรียนคนแรกนะครับ วันนี้น้องตองนะครับ อายุ 20 ปีมาเรียนกับผมเป็นครั้งแรก น้องตองเคยเรียนจากที่อื่นมา แล้วหลายที่นะครับ วันนี้ บางสิ่งพาน้องตองมาพบกับผมนะครับ ผมสอนครั้งแรกเสียงกีตาร์น้องตองดีขึ้นทันที เดี๋ยวมีคลิปยืนยันนะครับ ผมไม่ได้โกหก ผมสอนการปรับ ทั้งแอมป์ทั้งการฟัง การใช้ pick การใช้มือขวา สูตรการใช้สเกลบางอย่าง วิธีการทำสิ่งที่ง่ายให้ออกมาเพราะมาก วิธีการเล่นอย่างไรให้เสียงเหนียวกว่าปกติ การดันสายอย่างไรให้เสียงดีกว่าคนอื่น ไม่ใช่ดันธรรมดานะครับ จะได้เสียงแบบที่ผมทำ แต่ผมจะขอสัญญาจากนักเรียนทุกคนว่าห้ามบอกสิ่งที่ผมบอกให้กับใครทราบ ให้เป็นความลับของเรา คนที่จะบอกได้คือผมคนเดียวเท่านั้น พอผมบอกปุ๊บ คนที่ได้รับ สิ่งที่ผมบอกเคล็ดลับไป จะทำได้เสียงนั้นทันที คุณไม่ต้องไปเสียเวลาในการค้นหาอีก10 20 ปี 30 ปี ซึ่งผมยอมรับจริงๆนะครับว่า นักดนตรีที่เล่นด้วยกันเล่นประจำกับผมเนี่ยหลายคนก็จะมี ทักษะการเล่นและความพิเศษแตกต่างกันไป แต่ไม่มีใครเหมือนผมครับ ผมจะเน้นในเรื่องของเสียง และผมเป็นคนละเอียดอ่อนมาก จึงค้นคว้าหาด้วยตัวเองจนได้เสียงนั้นมาวิธีการทำเสียงนั้นโดยที่ไม่ต้องใช้ของแพง เดี๋ยวลองฟังจากปากของน้องตองดูนะครับในคลิป ตอนนี้ผมลาออกจากงานประจำที่เล่นดนตรีมาแล้วนะครับ ผมมาขายแค่ซีดีเพลงมาปลูกบ้านอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ หนีจากกรุงเทพที่วุ่นวายมานะครับมาพักแบบนี้ ผมก็ยังต้องส่งเงินให้ แม่ ของผม ส่งเงินให้แม่ของภรรยาดูแลครอบครัวภรรยาผมทำได้อย่างไร อาชีพที่ผมทำมานั้น ถ้าผมไม่ดีจริงๆผมคงเก็บเงินมาไม่ได้ขนาดนี้ครับ ผมคง ไม่ได้มีวันนี้ครับ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องของการฟลุกนะครับ ถ้าเรามีความพิเศษ คุณจะไม่มีวันตกงานครับ วันนี้ผมตัดสินใจที่จะพัก เพื่ออยากถ่ายทอดสิ่งที่ผมมี ให้กับคน ที่สนใจและ มองผมออก เหมือนกับว่าดวงตาเห็นธรรมนะครับ ผมจะสอนแบบ ไม่ได้มีแบบฝึกหัดหน้า1 2 3 4 5คนมา100คนก็สอนเหมือนกันหมดตั้งแต่หน้า1ถึงหน้า100อย่างนั้นผู้สอนไม่เหนื่อยครับ กี่ร้อยคนก็สอนแบบเดียวกัน ผมทำสิ่งที่แตกต่างออกไป ผมสอนให้คุณดีดแล้วเสียงดีโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนกีตาร์ไม่ต้องเปลี่ยนแอมป์ได้ในครั้งแรกจริงๆต่อจากนั้นผมสอนเคล็ดลับที่ YouTube ไม่มีที่โรงเรียน ไหนๆไม่ได้สอนคุณ เหมือนผมสอนให้คุณเป็นศิลปินนะครับ ไม่ได้สอนให้คุณเป็นแค่หุ่นยนต์ ที่จะเล่นกีตาร์เสียงแบนๆยาวๆเล่นในแบบที่คนอื่นเขามีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะชนะคนที่เล่นโน้ตเร็วๆได้100โน้ตแต่ไม่ชัด เราจงเล่นโน้ตที่ชัดแค่3โน้ต ในแอมป์และกีตาร์เดียวกับเขาที่เขาเล่นแค่เปลี่ยนมือเป็นเราเสียงเปลี่ยนทันทีครับ จะทำอย่างไรครับนั่นคือเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริงครับ ให้เขาเล่นให้ตายไปเลย100โน้ตเราเล่นแค่3โน้ตพอ กีตาร์ตัวเดียวกันแอมป์ใบเดียวกัน แค่เปลี่ยนมือคนเล่นครับ เพราะถ้าเราจะฝึกกีตาร์ให้ได้เล่นเร็วๆเนี่ยเราใช้เวลาอีกกี่สิบปีครับ เราจะยอมเสียเวลาอีกกี่สิบปีเพื่อจะฝึกให้มันเร็ว สู้เราค้นคว้าหาแค่โน้ต 3-4 โน้ตแล้วดีเลย เสียงดีเลยไม่ดีกว่าหรือครับ ส่วนลูกเร็วๆนั้นค่อยไปฝึกทีหลังก็ได้ครับ แล้วทีนี้พอเราเล่นชัดได้ 3-4 โน้ตแล้ว ต่อให้เราเล่นเร็วทีนี้เราก็ชัดกว่าเขาครับ คนเราพอช้าแล้วชัด เร็วยังไงก็ชัดครับ ถูกไหมครับ สิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญของเสียงต่างหาก ผมคงเชียร์อะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ผมคงสอนแบบนี้ได้ไม่นานครับ มันเหนื่อยจริงๆมันเสียเวลาแล้วก็ได้เงินไม่มากพอ สู้ผมไปทำแบบเป็นคอร์สสอนแล้วก็ แพ็กเกจเราซื้อคนละ500 700 900ดีกว่าได้1,000 คนก็ได้เงินเป็นล้านละ อะไรแบบนี้ครับง่ายกว่าผมไม่ต้องมานั่งเหนื่อยด้วย ทำคอร์สทีเดียวเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งให้เลยสบายเลยครับ แต่ผมไม่อยากทำแบบนั้นครับ ตอนนี้ผมยังมีไฟ ตอนนี้ผมยังมีแรงตอนนี้ผมยังพอมีเงินสามารถใช้เงินที่เก็บไว้สำรองจ่ายไปได้ ผมจึงมาสอนแบบนี้ได้ครับ สอนด้วยใจจริงๆครับ ยอมเหนื่อยยอมสอน เสียเวลาไปเยอะมากครับกว่าจะสอนแต่ละท่านได้ ทำอีกสัก 2-3 ปี เผื่อจะมี คนที่ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ มีคลื่นตรงกันนะครับมีคลื่นตรงกันชอบเสียงเดียวกันมองเห็นสิ่งสำคัญตรงนี้ เผื่อจะมีมาอีกนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ผมเป็นคนที่พูดตรงนะครับ ดุครับแต่ใจดี ไว้ใจผมได้ครับเชื่อใจผมได้ครับผมจะเป็นครูที่ดี ให้ท่านเองครับ เดี๋ยวลองชม คำยืนยันจากปากของน้องตอง ที่เพิ่งเรียนวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ผมรอตรงนี้นะครับทักมาได้เลย ยินดีด้วยใจครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ได้แล้วดิไม่ได้แล้วดิ ทำไม่เป็นแล้วดิ เนี่ยนิ้ว ต่อไปวิชา คนละโลกเลย ได้ทีครับ
ใช่แล้ว ตามเปลี่ยน
เยี่ยม เขาเรียกว่าเสียงโทนวูด ขอบคุณมากครับตองครับช่วยผมขายคอร์สเรียนหน่อยสิครับไหนๆก็บอกสูตรพี่ค่ายแล้วตอนแรกถ้าไม่บอกสูตรให้หรือไม่อธิบายเข้าใจตองใช้เวลาในการหานานไหมครับ minor
ก็เป็นอาทิตย์ครับ เป็นอาทิตย์อยู่ครับ
พอเวลารู้ปุ๊บแล้วมันใช้งานได้ง่ายเลยใช่ไหมฮะ
ดีครับ ก็ ใช้ได้เลยครับ ถ้าเป็นอยู่แล้ว ได้ สูตรก็ง่ายขึ้นเลยครับ
ขอบคุณนะครับเนี่ยช่วยขายคอร์สสักหน่อยนึงจะได้มีกำลังใจสอนเยอะๆ <laughs> ขอบคุณมากครับ
อ่า ครับผม
มีอะไรเองมีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกเรื่อง pick เรื่องการดันสายดีขึ้นไหมครับครั้งแรก
ดีดีขึ้นครับสนใจมาเรียนกันได้นะครับ
โอ้โหนี่ได้ค่า
หลัก ครับ
หัวคิวเปล่าเนี่ย
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากตองขอบคุณมาก ผมจะ